คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้เนี่ยนะคะมีคนไทยจำนวนมากเหมือนกันที่แต่งงานแล้วก็มีบุตรยากหรือว่าบางคนแต่งงานช้าเพราะว่ายังสนุกกับงานอยู่กว่าจะรู้ตัวก็เข้าสู่วัยที่มีบุตรยากแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้ธุรกิจของศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากถือได้ว่ากำลังเป็นที่ต้องการของสังคมเลยทีเดียววันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราค่ะคุณกรพัฒน์อัจฉริยะมณีกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Genesis Fertility Center นะคะจำกัดมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกรพัฒน์คะก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการรักษาผู้มีบุตรยากถามปัญหาของคนไทยในปัจจุบันมีทั้งผู้ที่แต่งงานนานแล้วยังไม่มีบุตรหรือคนที่เพิ่งจะแต่งงานแล้วคิดว่าอยากจะมีบุตรขึ้นมาตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือตอนนี้ในประเทศไทยนะครับติดอยู่ใน1ใน23ประเทศนะครับที่ถือว่าประชากรที่จะต้องการมีบุตรเนี่ยครับ ลดลงเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
จากข้อมูลของสบสนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 1.5 คนนะครับซึ่งตอนนี้เทียบเท่ากับประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว
อุ๊ย
นะครับซึ่งปัญหานี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าการมีครอบครัวอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในณปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับอาจจะอยากจะสร้างฐานะก่อน
ค่ะ
นะครับเอาเวลาที่มีอยู่ สร้างรายได้สร้าง
ทำงานก่อน
ทำงานก่อน ทำให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะขึ้นมาก่อนนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยการที่มีครอบครัวมันเป็นการเติมเต็มชีวิตอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความสำเร็จของเรานะครับแต่พอเมื่อเวลานั้นมาถึงแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่พร้อมแล้ว
มัน ก็จะเลยจุดนั้นมาแล้ว
โอ
นะครับก็เป็นจุดที่ทาง
้
GFC เนี่ยจะมีบทบาทเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
ทางด้านนี้ครับ
ในช่วงของโควิดที่ผ่านมาหลายคนเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการที่จะต้องไปโรงพยาบาลทาง
ใช่ครับ ครับ
GFC เองเนี่ยค่ะมีมาตรการในการดูแลเรื่องของโควิด -19 อย่างเข้มงวดที่สถานพยาบาลยังไงบ้างคะ
ปี 63 นี่นะครับเป็นปีที่ทุกคนเจอกับโควิดนะครับซึ่งเราไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อน่
ค่ะ ใช
นะครับ GFC เองเนี่ย ได้มีข้อได้เปรียบทางด้านนี้นะครับเพราะว่า1เราเป็นคลินิกที่เป็น standalone
ค่ะ
นะครับมาตรการการป้องกันโควิดต่างๆเรา ค่อนข้างที่จะรัดกุมมากๆนะครับเรามีการตรวจคัดกรองคนไข้ก่อนที่จะเข้ามารับการรักษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราได้ยังมีการทำการตลาดนะครับว่าโอเค ช่วงโควิดถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่ สำหรับผู้มีบุตรยากที่จะทำการรักษานะครับเพราะคุณต้องอยู่บ้านอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งการทำการตลาดตรงนี้ไปก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างที่จะดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำการประชาสัมพันธ์เราสื่อสารกับลูกค้าของเราอย่างไรที่เขาจะมีความมั่นใจในการที่จะกลับมาใช้บริการกับทาง
ครับ ครับ
GFC คะ
การรักษาผู้มีบุตรยากเนี่ยครับสุดท้ายเลยเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ความสำเร็จ
อาถูกต้อง
นะครับเราให้ความสำคัญกับ success rate เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
การ success rate ที่จะมีได้ถึง 72% เนี่ย
อา
ในขณะที่มาตรฐานของการรักษาทั่วๆไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 44%
แต่ว่า GFC 72
GFC เนี่ยโดยการที่ใช้ตรวจ NGS ด้วยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
72%
ค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่แพทย์นะครับประสบการณ์ของแพทย์
ใช่
นะครับนักวิทยาศาสตร์นี่ก็สำคัญมากๆนะครับการที่มีห้องเรามีห้องแลบของตัวเอง
ค่ะ อืม
นะครับเรามีแลบ NGS เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะส่งเคสการควบคุมคุณภาพต่างๆเราสามารถทำได้อย่างดี
ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงก็จะน้อยลง
ปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างน้อยลงหมดครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เรานำคัดมาใช้เนี่ยคือเทคโนโลยีที่เรา
ค่ะค่ะ
คัดสรรแล้วแล้วเรา มีผลรองรับแล้วว่ามันช่วยเหลือจริงๆเราถึงนำมาใช้
อา อาดังนั้นเนี่ยเป็นการที่
ครับ
GFC เนี่ยนะคะมองภาพรวม
ครับ
ภาพรวมคือมุ่งตรงไปที่จุดหมายของลูกค้าเลยผู้มารับบริการเลยคือว่าต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยเห็นบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ที่มาช่วยเรียกว่า
ใช่ครับ ครับ เป็น Eeva นะครับเป็นตู้เลี้ยงตัวอ่อนในระบบปิดนะครับซึ่งตัว
ค่ะ
Eeva นี้เนี่ย จะเป็นระบบ AI
ค่ะ
นะครับการเลี้ยงตัวอ่อนโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเลี้ยงในระบบที่เรียกว่าเป็นห้องรวมทีนี้เนี่ยเวลานักวิทยาศาสตร์จะดูการเจริญเติบโตของแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะต้องเอาตัวอ่อนเนี่ยย้ายไปออกมาจากห้องซึ่งห้องเนี่ยเปรียบเสมือนกับท้องของมารดานะครับออก่มาแล้วก็เอากล้องมาส่องดูความเจริญเติบโตและอัปเดตผลและใส่กลับเข้าไป
ค่ะ อืม ใช ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยได้รับผลกระทบ นะครับคือการเปลี่ยนแปลงจากอุณหภูมินะครับอากาศทั้งหลายแหล่แต่ในระบบปิดของเราที่เลี้ยงอยู่ในตู้ Jerry Plus เนี่ยจะเป็นระบบปิดทั้งหมดนะครับหมายความว่าเราจะมีกล้องตัวหนึ่งเนี่ยคอยมอนิเตอร์ตัวอ่อนนะครับในแต่ละวันที่ตัวอ่อน มีการเจริญเติบโตหรือพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็มีระบบ
ค่ะ
AI ซึ่งชื่อว่า Eeva นะครับ
ค่ะ
AI ตัวนี้เนี่ยจะมอนิเตอร์ตัวอ่อนแล้วให้คะแนนซึ่งคะแนนตัวนี้เนี่ยทางแพทย์ก็จะเอามาใช้ในการประกอบการรักษา
เออ ค่ะ
นะครับในการ confirm เพราะว่าตัวอ่อนเนี่ยขนาดเขาเล็กมาก
อืม
นะครับแพทย์เนี่ยสามารถดูและให้คะแนนตัวอ่อนได้แต่จะมีบางเคสที่มีความ sensitive ในการเลือกตัวอ่อนระหว่าง2ตัวว่าจะเอาตัวไหนดี
ค่ะ คือมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยมาก
ใช่มันเล็กน้อยครับ
อา
ซึ่งแพทย์ก็จะใช้ Eeva นี่แหละ
เป็นผู้
ดูคะแนนของ Eeva แล้วเปรียบเทียบกับความเห็นของตัวเองครับว่าโอเคมันอาจจะมีบางมุมที่แพทย์ไม่เห็น
วิเคราะห์ให้แบบนี้เหรอคะ อ๋อ อ๋อดีจัง
นะครับเอาส่วนนี้มาประกอบกับการตัดสินใจแล้วก็ถ้าเกิดมีกรณีที่เกิดมีความผิดพลาดขึ้นมานะครับ ว่าตัวอ่อนเนี่ย ระหว่างการที่เราเลี้ยงดูใน5วันนี้ เกิดข้อผิดพลาดระหว่างวันไหนก็ตาม
อืม
ระบบจะมีการแจ้งว่าเกิด การผิดพลาดขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อคือจะแจ้งคุณหมอเลย
เราสามารถ track กลับเข้าไปดูว่าโอเคณจุดไหนเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพื่อใช้ประโยชน์เรื่องนี้ในการตัดสินใจในการใส่ตัวอ่อนว่าเราจะเลือกตัวอ่อนตัวไหน
อืม อ๋อดังนั้นก็เลยบอกว่าเทคโนโลยี AI ตัวนี้เนี่ยนะคะ Eeva เนี่ยจะเป็นการช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่าทุกขั้นตอนในการรักษานะครับมันจะเป็นส่วนที่จะช่วยเหลือให้การรักษาครั้งนั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับการที่เราใช้
ค่ะ อืม
Eeva เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะเสริมความสำเร็จให้กับการรักษาครั้งนั้นๆ
โอ
สำหรั้บคนไข้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในการรักษาครั้งนั้นๆนะครับ
ค่ะ อืมดังนั้น
ครับ
GFC ใส่ใจ
ครับ
ในทุกๆขั้นตอนเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าผู้ที่ต้องการที่จะมีบุตรอยากจะประสบความสำเร็จต้องดูรายละเอียดหลายๆอย่างค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหมอ
ครับ ครับ
เรื่องของห้องแลบแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะการที่จะมีลูกนะในสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะเดี๋ยวมาฟังคำแนะนำกันว่าสาวๆที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของการทำงานยังสนุกกับชีวิตอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็อยากจะมีลูกในขณะที่ร่างกายคุณแข็งแรงไม่แน่นะคะข้างในของคุณเนี่ยพร้อมที่จะมีลูกหรือเปล่า
ครับ ผู้หญิงเก่งขึ้นนะครับมีความสามารถมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะใช้เวลาในการ
ใช่ ค่ะ
สร้างเนื้อสร้างตัวในการทำธุรกิจไปก่อนอันนี้ไม่ผิดอาจจะท่องเที่ยวไปก่อนอันนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้
อืม
สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถจะทำได้เนี่ยคุณสามารถจะทำการเข้ามาฝากไข่ได้เพราะการฝากไข่เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับหยุดเวลา
ค่ะ
นะครับเป็นการหยุดเวลาช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณไว้นะครับในอนาคตถ้าเกิดคุณมีความคิดว่าอาจจะอยากมีคู่แล้วอาจจะอยากมีลูกแล้วถ้าคุณไม่ได้ทำการฝากไข่ทิ้งไว้เนี่ยมันย้อนเวลาไปไม่ได้แล้วสภาพรังไข่ของผู้หญิงเนี่ยนะครับลดลงทุกๆวัน
ค่ะ อืม
นะครับพอถึงเวลาที่มันค่าไม่ดีมากๆแล้วเนี่ย มันยากมากๆในการที่จะดึงกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่าการฝากไข่เนี่ยมันเป็นการที่
ใช่ ค่ะ
เซฟอนาคตไว้ทางหนึ่งนะครับคุณ
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่แล้วนะครับคุณสามารถฝากไข่ได้
อืมเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคุณกรภัทรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ GFC ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของการรักษาผู้มีบุตรยากแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาช่วยดูแลครั้งนี้ครั้งแรกในประเทศไทยที่จะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะให้ประสบความสำเร็จในการมีบุตรได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม